ให้เขา พัฒนาตัวเองถูกไหมครับ นั่นก็คือ uphold sustain นั่นหมายความว่าความหมายของ sustainability ก็คือ ต้องมีความเป็น dynamic ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าใครทำอะไรก็ตามในยุคไหนให้ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะยุคที่สู้เสี้ยววินาทีเนี่ยยุค disruption ต้องคิดใหม่ ทำไว ไปกับคนเก่ง คิดใหม่ครับทั้งสองท่านพูดได้ดีมากเกี่ยวกับรากฐาน คิดเหมือนเขาเหรอครับทำเหมือนเขาเขาก็เข้าคนแรก แล้วก็ต้องเข้าตามอยู่แนว พระจอมเกล้าลาดกระบังคือสตาร์ทอัพที่แท้จริง ใครคิดยังไงแล้วดีทาง ใครบอกพระจอมเกล้าลาดกระบังทำคณะแพทย์ไม่ได้ ทำได้และต้องทำดีกว่าทำก็ไม่เหมือนกัน เราเรียนแพทย์เรียนเรียนสวะเรียนทางหนังสั้น ไม่ส่ง powerpoint ส่งเป็นหนังสั้น โรงเรียนจะไปทางโน้นบอกไม่สาธิตพระจอมเกล้าลาดกระบังจะต้องเน้น science tech เต็มรูปแบบและ fully professional เพราะงั้นคิดใหม่ ก็คือต้องทำให้เหมือนคนอื่น และพอคิดแล้วเป็นยังไงครับเอาไงดีเอาไงดี รู้ไหมสิ่งที่ทำให้คนเก่งอย่างเรา สู้ คนที่เรียนสู้ท่านไม่ได้ fear คนเก่งเท่าไหร่ยิ่ง fear มากเท่านั้น กลัวเสียหน้า กลัวเสียเงินกลัวเสียชื่อเสียงเพราะเราเก่ง เพราะงั้นสิ่งที่ทำลายคนเก่งย่อยยับคือ fear คือความกลัว เป็นเตี้ยใช่ไหมคนไหน ไม่เอาดีกว่า safe zone แต่คิดผิดพี่เอทุกรูปแบบ ยิ่งเสี่ยงยิ่งชอบยิ่งท้าทายยิ่งหลุดยิ่งเจ็บยิ่งเดินยิ่งเลือดออกตายิ่งตาสว่าง เพราะพี่รู้จุดอ่อนคือ fear คือกลัวเพราะงั้นสิ่งที่ทำให้คนที่น้องๆอาจจะมองว่าเรียนสู้ไม่ได้ไม่มีอะไรชนะก็คือ เขาไม่กลัว แจ็คหม่าไม่กลัว ไปสมัครงานไม่ได้ไม่กลัวเรียนหนังสือไม่เก่งเรียนวิทยาลัยฝึกหัดครูจบภาษาอังกฤษมาแต่ฉันจะเป็นเจ้าพ่อไอทีได้ไม่ได้เรียนวิศวะของเรา ไม่ได้จบได้กับบัง ไม่จบยังไงทีแต่วันนี้ใครกล้าบอกว่าแจ็คหม่า ไม่ฉลาดบ้างไหมครับ เพราะฉะนั้นสอง พอคิดแล้วไม่ต้องกลัวลุย แน่นอนเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีแต่คนว่าไอ้นู่นไอ้นี่พิสูจน์ได้เห็นโอ้ย พี่เริ่มต้นทำอะไรได้กับบังคนก็ไม่เห็นด้วย วิสัยทัศน์แปลว่าอะไรไหมครับ แปลว่าการมองเห็นในสิ่งที่อื่นมองไม่เห็นครับถ้ามองเห็นก็ไม่เรียกวิสัยทัศน์หรอกครับ เพราะงั้นอย่าเสียเวลาอธิบาย บางทีอธิบายชาตินึงก็ไม่มีคนเข้าใจ ถ้าเกิดใช่เลย ถ้าเกิดฟัง ต่อ ท้าย ถ้าอยากไปโลก ต้องคนเก่ง ไม่มีใครอยู่อันนี้ไม่เกิดถ้าเกิดไม่มีพันธมิตร ไม่มีฟิวเจอร์พาร์คไม่มีกลุ่ม ไม่มีทางเกิดครับแล้วสองคนนี้เป็นไงฮะ พูดเก่งเลย เก่งไม่พอทั้งเก่งทั้งรวย มาแล้วถ้าเกิดจะไประดับโลกอย่ากลัวคนเก่ง อย่าคิดเองเออเองคบคนเก่งเสมอ พระจอมเกล้าลาบังวันนี้กำลังจะมีคอมพิวเตอร์ เอ ไอ ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลก Top five เพราะเราไปกับเทคโนโลยี เงินเท่ากัน คุณก็ซื้อได้ตัวนี้และกำลังซื้อได้มากกว่า และถามมีคนมาช่วยก็เราไปเก่งที่สุดคนคิด เอ ไอ แบบนี้ก็รอด อยากจะทำโปรแกรมเมอร์ไปกับ เอ โอ สี่สิบสอง อยากจะยกระดับสายวิชาชีพ ไปกับที่โปรเซส นั่นแล้วอยากจะไประดับโลกพบคนระดับโลกเสมอ ไม่มีปีกพี่เอกก็บินไม่ได้ ถูกไหม แต่ได้แต่ขี่นกอินทรี ขี่มังกร ต่อให้ทุกคนมีปีกอ่ะมีปีกไปเลยจะบินแข่งกับมังกรบินแข่งกับอินทรีเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นมังกรไม่จำเป็นต้องเป็นอินทรีแต่พี่อยู่บนหลังนกอินทรีมังกรจะสู้กับพี่อะไร ก็ไม่จำเป็นต้องมีปีก พอคิดอย่างนี้ได้ ท่านจะทำอะไรไประดับโลก เข้าได้ secret ที่ไม่ใช่เป็นความลับเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือกับพี่เอครับ ผม จริงๆเรา take note กันไปหลายๆหลายประเด็นนะครับผมขอ สรุป top secret ในการเสวนาครั้งนี้ของเรา จากดรวัฒน์ข้อที่หนึ่ง โอกาส แต่ต้องเสริมคำว่าแสวงหาโอกาสด้วยนะครับ ข้อที่สอง จากดรธาริศ วินัย และสุดท้ายข้อที่สาม No Fear จาก พี เอ ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสามท่านครับ จริงๆสคริปต์ของผมหมดแล้วมีเวลาให้ผมอีกนิดนึงไหมครับทีมงานมีใช่ไหมฮะโอเคถ้ามีผมนอกสคริปต์แล้วนะครับ ผมอยากใช้เวลาตรงนี้สั้นๆเลยขอขอท่านละหนึ่งนาทีก็พอครับ อ่านี่ไม่ได้เตรียมกันมาแล้วนะครับขออนุญาตเชิญชวนให้คนไทยทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นเจนไหน คุณจะเป็นอัลฟา พ่อแม่จูงมาคุณจะเป็น Gen X Gen Y Baby Boomer คุณจะเป็นใครก็ได้ ในประเทศไทย เชิญชวนมาที่ NEXT Creatorspace ตอนนี้กล้องที่ที่สื่อมวลชนกำลังจับภาพทุกท่านอยู่ผมขออนุญาตเริ่มต้นจากดรธีรวัฒน์อัศวโภคีนะครับกราบเรียนเชิญ
ก็ ผมอยากเชิญชวนนะครับ แล้วก็ อยากให้เราทุกคนเนี่ย ไม่หยุดยั้งในการเรียนรู้ ไม่อยากให้ใช้อย่างที่พี่เอบอกความกลัวนะครับ อย่าคิดว่าเราไม่ได้จบทางวิศวะมา เราไม่ได้จบมหาลัยเมืองนอกมา เราอายุมากแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยในความเห็นผมส่วนตัวไม่เกี่ยวกับทางนะครับ คือเป็นเป็นแค่ปัจจัยภายนอกนะครับ สิ่งที่เราเรียนจบมาอายุเราสิ่งที่เรารู้มาเนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้ว บางคนผมก็จบมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วใช่ไหมครับยี่สิบกว่าปีนั้นไม่ define ว่าผมเป็นตอนนั้น define ผมในตอนนั้น ไม่ define ผมในตอนนี้ คนเราทุกคนถ้าอยากเรียน ไม่ว่าอยากจะเรียนเรื่องอะไรอยากประสบความสำเร็จยังไง ขอให้ไม่กลัวและกล้าเดินหน้ากล้าจะเรียนรู้ เวลาต่างๆที่เรารอคอย ผมจะเรียน ผมจะอ่าน อาจจะอ่านอาจจะเรียนทั้งชีวิตก็ได้ครับ โดยที่ไม่เริ่มต้นเลยแม้แต่นิดเดียว ผมว่าก้าวแรกสำคัญที่สุด ขอให้ทุกคนถ้าอยากรู้มีใจอยากเรียน อยากให้ลองมาใช้ดูแล้วก็ลองเรียนรู้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Creatorspace เองหรือที่อื่น ขอให้เริ่มก้าวแรกกล้าที่จะเรียนกล้าที่จะทำ ทำแล้ว ทำไม่ได้ก็ยังสู้กันต่อได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะรอทั้งชีวิตไม่กล้าแม้แต่จะก้าวก้าวแรกออกไปก้าวมาครับขอบคุณครับ
ก้าวเข้าไปเลยครับดรธนวัฒน์อัศวโภคีครับ ท่านต่อมาครับ
ครับก็
เรียนเชิญครับ
ผมผมคิดว่ามีหลายคนในประเทศไทยโดยเฉพาะ gen ที่เป็น gen วัยรุ่น gen เด็กๆนะครับที่คิดว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับ lost พอสมควรว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรในชีวิต สิ่งที่เราพยายามสร้างสรรค์ที่นี่ครับ NEXT Creatorspace หรือแม้แต่ว่าบ้านหลังนี้นะครับ True Digital Park เราคิดว่าเราพยายามจะเป็น destination สำหรับไม่ว่า student เนี่ย ให้เขามีโอกาสมาสัมผัสเรื่องอื่น ที่เขาไม่เคยเรียนมาก่อน